ในช่วงหนึ่งถึงยี่สิบสองสิงหาคมนะคะเป็นจังหวะที่ก่อเกิดดาวคู่ศัตรูขึ้นสัมพันธ์กับตัวตนของชาวกันนะคะมีเรื่องใดบ้างที่รับฟังไว้เป็นอิทธิพลของดวงดาวเพื่อไม่ประมาทไปอัปเดตกันได้นะคะผู้ที่รับฟังได้ก็คือผู้ที่ลัคนาราศีกันหรือผู้ที่เกิดช่วงสิบห้ากันยายนถึงสิบสี่ตุลาคมก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์ดวงชะตาแบบไทยๆฝากกดติดตามไว้นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะก็จะเป็นระยะที่ดาวอังคารนะคะโคจรเข้ามาสัมพันธ์กับตัวตนก็คือทับลัคนาชาวกันนะคะโดยฝั่งตรงข้ามช่วงนี้ก็มีดาวเสาร์อยู่ดังนั้นคู่สามเจ็ดคู่นี้นะคะในทางโหราศาสตร์ถือว่าก่อเกิดเป็นดาวคู่ศัตรูส่งผลในข้อหนึ่งนะคะเป็นดาวอังคารนะคะที่โคจรมาทับลัคนาด้วยกำลังที่เรียกว่าโลดโผนไม่ธรรมดาเป็นมหาจักรทางโหราศาสตร์นะคะดังนั้นเป็นเจ้าเรือนมรณะช่วงนี้ชาวกันจึงก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ปกติไม่ธรรมดานะเรียกว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ปุบปับฉับพลันได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะคะอาจเป็นลักษณะการที่ชาวกันนะคะเปลี่ยนแปลงเชิงสังคมมีการโยกย้ายทางการงานนะคะหรือช่วงนี้เกิดการเปลี่ยนสภาพจากดั้งเดิมที่เป็นอยู่นะเช่นที่ผ่านมาชาวกันหากเจ็บป่วยนะคะหรือว่าไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไปมีเรี่ยวแรงกำลังมีเหตุให้ต้องลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งนะคะบางท่านที่แข็งแรงดีนะคะช่วงนี้ถือว่าดาวคู่ศัตรูสัมพันธ์กับตัวตนนะในจุดนี้โดยรวมชาวกันต้องระวังในเชิงเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะไม่ว่าจะเดินเหินต่างๆจะมีลักษณะเกิดบาดแผลง่ายนะคะเตะนู่นชนนี่เป็นแผลฟกช้ำได้บ่อยหรือบางครั้งก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวกันมีกิจกรรมเชิงสุขภาพที่แอคทีฟขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหมอนัดนะคะเป็นจังหวะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเจาะเลือดตรวจสุขภาพตรวจร่างกายต่างๆหรือแม้แต่การพบหมอฟันได้เนื่องจากดาวอังคารกับดาวเสาร์ถือว่าเป็นคู่ที่ทำให้เราเนี่ยเกิดบาดแผลนะคะเสียเลือดหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องการผ่าตัดต่างๆได้เป็นคู่ดาวแห่งความขัดแย้งนะคะช่วงนี้จึงเป็นได้ที่ชาวกันจะมีเรื่องง่ายนะกับเรื่องของคนที่เราไปเกี่ยวข้องนะคะบางทีก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่คนมันขัดแย้งกันนะเช่นอยู่ในช่วงที่อยู่ตรงกลางระหว่างคนสองฝักสองฝ่ายนะคะมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในเชิงสังคมการงานทำให้ชาวกันก็จะต้องรู้สึกอึดอัดหรือเบื่อหน่ายกับเรื่องคนรอบตัวได้เช่นกันนะคะนอกจากนี้จะเป็นช่วงที่ดาวคู่ศัตรูไปสัมพันธ์กับเรื่องคู่กรณีคู่สัญญาคู่ค้าชาวกันก็ถือว่าหากทำนิติกรรมสัญญาหรือเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับใครช่วงนี้จึงต้องรอบคอบเชิงเอกสารข้อตกลงนะคะเพราะก็มีแนวโน้มเครียดเครียดหรือปวดหัวกับเรื่องเหล่านี้ได้ง่ายนะคะเป็นความหมายเรื่องราวเกี่ยวข้องกับคู่ครองนะคะช่วงนี้ก็เป็นได้ที่ชาวกันก็อาจจะมีการห่างไกลคู่ครองเนื่องด้วยแยกย้ายทำภารกิจการงานนะคะหรือการพูดคุย การแสดงออกทางความคิดเห็นต่างๆช่วงนี้ก็มักจะสวนทางกันกับคู่ครองได้เรียกว่าเป็นช่วงที่ความขัดแย้งจะก่อเกิดขึ้นได้ง่ายกับชาวกันนะคะสำหรับในข้อที่สองนะคะเป็นดาวอาทิตย์นะคะที่ก็เป็นมหาจักรด้วยในช่วงนี้นะเรียกว่าจะมีดาวมหาจักรถึงสองดวงนะคะเป็นความบ่งบอกขยายดวงดาวว่ามันโลดโผนมันไม่ธรรมดานะกับความหมายมหาจักรนี้นะคะสำหรับดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในภพเรือนลาภผลร่วมกับดาวประจำตัวนะคะจุดนี้ถือว่าลาภผลที่เกิดขึ้นกับชาวกันก็มีได้นะแต่ความไม่ประมาทก็คือช่วงนี้งานการจะสลับซับซ้อนมากขึ้นนะคะระมัดระวังความผิดพลาดความยุ่งเหยิงอันเกิดจากเรื่องของการตัดสินใจของตัวเราเองนะคะนอกจากนี้เป็นเรื่องราวทำอะไรช่วงนี้ก็มักจะใส่คำว่าสุดๆไปด้วยนะบางทีงานการก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายนะคะหลายด้านหลายทางเรียกว่าเป็นจังหวะแบกรับเชิงภารกิจการงานนะทั้งงานได้เงินหรืองานเรื่องชาวบ้านนะคะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์นะคะบ่งบอกถึงการเดินทางได้ไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้หรือไกลนะคะช่วงนี้จะเป็นลักษณะเดินทางบ่อยกว่าปกตินะคะอยู่ไม่ค่อยนิ่งหรือมีเหตุให้มีเรื่องต้องหยิบจับทำอยู่บ่อยๆบางท่านมีการเดินทางไกลกว่าปกติได้นะโดยตลอดเดือนสิงหาคมนะคะเนื่องจากดาวอังคารที่ทับลัคนาก็ถือว่าเป็นตัวแทนเรื่องการเดินทางได้เหมือนกันดังนั้นชาวกันนะคะก็จะมีเหตุไปนู่นมานี่หยิบจับทำหลายสิ่งไม่ค่อยว่างนะคะเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวนะคะย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะด้วยนะโดยตั้งแต่หลังวันที่สามสิงหานะคะชาวกันจะมีโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องวาทศิลป์นะคะการงานที่ใช้พูดอ่านเขียนนะคะหรือการติดต่อช่วงนี้มีจังหวะการสำเร็จแบบไม่คาดคิดได้นะเรียกว่าเป็นลาภผลที่บางทีเราก็ไม่ได้คาดหวังนะคะลาภผลบางอย่างจะเกิดขึ้นกับการงานประเภทที่ยุ่งยากเหนื่อยๆนะเรียกว่าทุ่มเทหรือพยายามเอาชนะความยากต่างๆก็จะเกิดผลเป็นความสำเร็จได้แบบก้าวกระโดดนะคะมีจังหวะได้ลาภผลแบบ เป็นเงินก้อนหรือไม่คาดคิดได้จากงานเหนื่อยงานยากนะคะนอกจากนี้เป็นช่วงที่ชาวกันมีโชคดีเชิงการติดต่อสื่อสารนะคะเนื่องจากดาวคู่อาทิตย์กับพุธนะคะไปอยู่ในภพเรือนลาภะดังนั้นมีลักษณะการได้รับคำตอบบางอย่างนะคะมีข่าวดีนะหรือรอฟังผลอะไรบางอย่างก็ถือว่าอาจจะมีข่าวคราวที่ทำให้ชาวกันรู้สึกใจคอมันชุ่มชื่นขึ้นเนื่องจากดาวประจำตัวช่วงนี้อยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ เป็นจังหวะที่ชาวกันนะคะมีโชคดีจากเรื่องการทำงานเช่นเรื่องของการมีผลงานนะคะการใช้คำพูดเพื่อติดต่อเพื่อไกล่เกลี่ยเจรจาต่อรองแก้ไขปัญหาช่วงนี้ถือว่าเป็นลักษณะโดดเด่นนอกจากนี้งานการประเภทเกี่ยวข้องกับข้อมูลตัวเลขนะคะการจัดเก็บการจัดเรียงนะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวรอบตัวก็ถือว่าจะทำได้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดีนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะถือว่าดาวหลายดวงช่วงนี้ไปรวมอยู่ในภพเรือนกัมมะนะคะเป็นดาวที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินก็อยู่ในภพเรือนกัมมะด้วย ชาวกันก็จะมีสภาวะความขยันขันแข็งนะ ช่วงนี้หากขยันก็มักจะมีรายได้รายรับนะคะ ที่ไม่ขาดนะ เนื่องจากดาวการเงินก็ถือว่าอยู่ในเรื่องงานนะคะ ดาวตัวตนก็อยู่ในภพลาภะดังนั้นก็จะมีคนนิยมชมชอบนะคะ มักเรียกใช้เรียกหาโยนงานต่างๆมาให้ บางครั้งก็เป็นงานช่วยเหลืองานต่างตอบแทนหรือกำไรน้อยนะ อย่างไรก็ตามสุดท้ายก็จะได้เครดิตนะคะ ได้เรื่องของความชื่นชมนิยมยินดี เนื่องจากดาวหลายดวงช่วงนี้ก็ส่งเสริมให้ชาวกันมีเสน่ห์เชิงผลงานนะคะ ลาภผลช่วงนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นจากเรื่องครอบครัวนะคะ หรือการงานประเภทที่เกี่ยวข้องกับ การใช้บ้านใช้รถนะคะ หรือแม้แต่งานประเภทอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ต่างๆ ช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องบ่อยนะคะ บางทีจะได้รับผลจากการเกื้อหนุนสนับสนุนเชิงครัวเรือนนะคะ มีโชคดีจากเรื่องเครือญาติหรือแม้แต่คนอุปถัมภ์สนับสนุนช่วงนี้ถือว่าจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างวัยนะคะ คนต่างเพศนะ หรือแม้แต่คนสูงอายุก็ได้ ชาวกันจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนกลุ่มดังกล่าว บางทีก็จะมาพร้อมกับภาระโยนมาให้ความเครียดความเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างไรก็ดีนะคะ ก็นำมาซึ่งเรื่องเงินด้วย เนื่องจากช่วงนี้ดาวการเงินก็อยู่ในภพเรือนการงานนั่นเองนะคะสำหรับภาพรวมนะคะ ถือว่าในข้อสุดท้ายก็คือหลายสิ่งมันก็จะมีมานะคะ ทั้งเชิงดีเชิงเหนื่อยนะ เนื่องจากดาวเป็นมหาจักรถึงสองดวงนะคะ ชีวิตช่วงนี้บางทีจะรู้สึกว่าเหนื่อยกว่าปกตินะคะ ลาภผลได้มายากขึ้นนะ เนื่องจากงานที่ได้หยิบจับทำมันมีลักษณะโหลดมากขึ้นนะ หรือว่ามีความสลับซับซ้อนไม่เหมือนเดิมนะคะทำอะไรช่วงนี้ก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรที่ลงทุนลงแรงและต้องลงไปหยิบจับทำเองถึงจะสำเร็จได้นะคะ เนื่องจากมาตรฐานมหาจักรก็คือความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องลงมือทำไปแก้ไขมันถึงจะได้ผลเป็นความสำเร็จในที่สุดนะคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ บรรยากาศของการร้อยเรียงดาวบาปประเคราะห์ก็จะดีขึ้นนะ เนื่องจากดาวอาทิตย์ก็จะโคจรย้ายนะคะ ก็ทำให้ความเหน็ดเหนื่อยบรรเทาลงนะคะ นอกจากนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวพุธและดาวศุกร์นะคะ ก็จะได้มาตรฐานเป็นราชาโชค และดาวเสาร์ก็จะหลบออกจากการเล็งลัคนาชาวกันนะคะ ถือว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นไปทีละเปลาะนะ เรียกว่าหลายสิ่งช่วงนี้อาจจะดูเหมือนรุมเร้าหนักหน่วง แต่ก็จะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะ ก็ขอให้ชาวกันมีโชคดีทุกท่านนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองในช่วงนี้ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ